สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ATIPATK นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบพี่รอมเช่นเคยนะวันนี้นะครับพี่รอมเนี่ยก็ตื่นเช้ามานะครับก็กะว่าจะลงไปฟิตเนสนิดหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฟิตเนสเปิดแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวพี่รอมเองเนี่ยก็เหมือนเป็นคนที่มีงานค่อนข้างเยอะนะครับทั้งงานประจำงานเสริมเนี่ยเวลาที่จะออกกำลังกายนะก็มีน้อยมากๆเลยเวลาตื่นเช้ามาก็ต้องรีบลงไปใช่ไหมแล้วเวลาที่เราจะมานั่งเตรียมอาหารเช้าบางทีอาจจะไม่ทันนะครับพี่รอมก็จะมีอาหารเสริมตัวหนึ่งที่รู้สึกว่ากินแล้วมันช่วยในเรื่องของแบบให้พี่รอมมีแรงออกกำลังกายมากขึ้นและที่สำคัญนะครับมันยังช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้กล้ามเนื้อของเราด้วยนะครับเพราะว่ามีโปรตีนที่ค่อนข้างสูงนะครับก็เดี๋ยวเราไปติดตามมันดูนะครับว่า product ตัวนั้นเป็นอะไรนะครับผมแล้วก่อนที่ไปเริ่มกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่รอมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม Comet Coffee นะฮะตัวนี้ดียังไงนะครับบอกเลยว่าตัวนี้ครับสารอาหารครบมากๆเลยนะครับตื่นเช้ามาชงกาแฟหนึ่งซองนะครับจะได้โปรตีนเท่ากับอกไก่หนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็เทียบเท่าไข่ต้มหนึ่งฟองด้วยนะครับที่สำคัญตัวนี้คนที่ทานเจทานวีแกนทานมังสวิรัติสามารถทานได้และช่วงนี้คนเริ่มทานเจกันใช่ไหมสิ่งที่คนทานเจขาดนะครับส่วนมากส่วนใหญ่จะเป็นโปรตีนนะครับผมตัวพี่รอมเองก็เคยทานเจเนาะแล้วรู้สึกว่าเวลาทานเจเนี่ยเวลาไปออกกำลังกายอ่ะจะไม่ค่อยมีแรงพี่รอมก็เลยเสริมตัวนี้ไปตอนเช้านะครับบอกเลยว่ามีแรงในเรื่องของการเล่นฟิตเนสได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าพลังงานเขามีให้เจ็ดสิบแคลอรี่นะครับแต่ว่าโปรตีนเนี่ยแน่นเลยนะครับทุกคนน่ะน่าจะทราบดีนะครับเวลาคนที่เราออกกำลังกายหนักๆนะครับกล้ามเนื้อจะมีการฉีกขาดนะครับเราเสริมโปรตีนเข้าไปเพื่อซ่อมแซมกล้ามเนื้อนะครับทำให้กล้ามเนื้อของเราชัดเจนมากขึ้นและใหญ่มากขึ้นนะครับผมพี่รอมแนะนำเลยเรามาดูที่ส่วนผสมหลักกันดีกว่าครับว่าทำไม Comet Coffee เนี่ยถึงมีโปรตีนสูงนะครับผมเรามาดูที่ ingredient กันดีกว่าครับว่าในกล่องเนี่ย Comet Coffee เนี่ยมี ingredient อะไรบ้างนะครับก็อย่างแรกเลยที่พูดถึงก็คือกาแฟอาราบิก้านะครับกาแฟอาราบิก้าดียังไงนะครับก็ช่วยเรื่องของความสดชื่นความกระปรี้กระเปร่านะครับทำให้เราเนี่ยมีแรงในการทำงานนะครับมีหรือว่ามีแรงการออกกำลังกายนะครับซึ่งพี่เรามาชอบกาแฟอาราบิก้ามากๆนะครับผมแล้วส่วนถัดไปนะครับก็คือโปรตีนจากถั่วลันเตาสีทองนะครับซึ่งเป็นโปรตีนที่มีคุณภาพที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าเขามีคาร์โบไฮเดรตนะครับมีเส้นใยอาหารนะครับมีวิตามิน A นะครับ C K แมงกานีสฟอสฟอรัสนะครับแล้วก็ธาตุเหล็กด้วยนะครับเป็นต้นนะครับแค่นี้ก็แน่นไปแล้วนะครับแน่นจุกๆกันไปเลยนะครับก็ตัวถัดไปนะครับเป็นสารสกัดจากถั่วขาวนะครับสารสกัดจากถั่วขาวดียังไงนะครับที่ช่วยในเรื่องของการบล็อกเอนไซม์นะครับทำให้ตัวแป้งของเราเนี่ยที่ทานเข้าไปไม่สามารถเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้นะครับน้ำตาลที่ดูดซึมเข้าร่างกายของเราเนี่ยก็จะน้อยลงและมันมีส่วนสำคัญในเรื่องของการลดน้ำหนักด้วยนะครับสำหรับสารสกัดจากถั่วขาวบอกเลยว่าใครที่คุมน้ำหนักอยู่แนะนำให้ซื้อตัวนี้ไปลองบอกเลยผอมแน่นอนนะฮะตัวถัดไปนะครับสารสกัดจากกระบองเพชรนะครับสารสกัดจากกระบองเพชรเนี่ยดียังไงนะครับมันช่วยในเรื่องของการลดความอยากอาหารนะครับแล้วมันลดได้ยังไงล่ะเพราะว่ามันมีตัวใยอาหารนะครับที่เวลาเราทานเข้าไปนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกหิวน้อยลงนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับสารสกัดจากกระบองเพชรเนี่ยยังช่วยในเรื่องของการดึงไขมันสะสมในร่างกาย นำออกมาใช้เป็นพลังงานด้วยนะครับผมสำหรับคนที่มี belly fat เนี่ยน่าจะตอบโจทย์อยู่นะฮะสำหรับตัวนี้นะฮะและตัวถัดไปนะครับในวงการฟิตเนสเนี่ยคือบอกเลยว่าดังมากๆนะครับก็คือ L-glutamine นะครับ L-glutamine มีส่วนช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างกล้ามเนื้อด้วยนะครับเพราะว่า L-glutamine เนี่ยที่มันจะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูนะครับซ่อมแซมนะครับทำให้คนที่ออกกำลังกายหนักๆเนี่ยมีแรงที่จะกลับไปออกกำลังกายใหม่นะครับให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะฮะและก็ยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญนะครับที่ช่วยในเรื่องของการต่อต้านโรคหวัดหรือว่าไวรัสต่างๆด้วยนะครับดีมากๆเลยและยังช่วยเพิ่มระดับ growth hormone ในร่างกายให้มากขึ้นด้วยนะฮะสารสกัดทั้งหมดเนี่ยรวมๆแล้วก็ประมาณห้าตัวนะครับซึ่งบอกเลยว่าตอบโจทย์และแบบ แน่นๆในหนึ่งซองก็หนึ่ง หนึ่งกล่องนะครับประกอบด้วยเจ็ดซองเดี๋ยววันนี้พี่รอมจะมาชงให้ทุกคนดูแล้วก็ชิมไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่ารสชาติจะประมาณไหนนะครับผม
นี่นะครับเราก็เตรียมน้ำร้อนไว้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะครับนี่ Comet Coffee แพ็กเกจเป็นอย่างนี้
อืมกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะลองชิมไปพร้อมๆกันนะฮะ กลิ่นกาแฟแบบหอมมากแล้วก็รสชาติไม่หวานนะครับก็คือหวานพอดีพอดีนะครับสำหรับคนที่แบบ เป็นคนไม่ค่อยชอบกินหวานน่าจะชอบนะครับผมพี่รอมแบบเป็นคนไม่ค่อยกินหวานเลยนะรสชาติประมาณนี้กำลังโอเคเลยดูแบบ healthy มากๆเลยนะครับ ก็ซองนี้นะครับแค่เจ็ดสิบแคลเองนะครับแล้วก็มีโปรตีนเท่ากับอกไก่หนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็เหมือนไข่ต้มหนึ่งฟองอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับคนกินเจกินมังแล้วก็วีแกนแนะนำเลยครับตัวนี้สามารถทานได้และช่วงนี้ช่วงทานเจแนะนำให้ไปลองหาซื้อมาดูนะมันช่วยในเรื่องของการเติมโปรตีนที่ขาดในระหว่างวันได้นะฮะ สำหรับคนที่สนใจนะครับพี่รอมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะแล้วก็ลองไปติดต่อกันดูแล้วกัน พี่รอมรู้สึกว่ากินกาแฟที่แบบทำให้เราสุขภาพดีมันหล่อจากภายในสู่ภายนอกนะครับก็พี่รอมแนะนำเลยนะตัวนี้ Comet Coffee ดีมากๆเลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรากินไปแล้วเรารู้สึกกระปรี้กระเปร่ามากขึ้นแล้วก็มีแรงที่จะเริ่มต้นวันดีๆได้นะครับสำหรับวันนี้พี่รอมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่รอมด้วยฝากไว้ด้วยนะครับ Comet Coffee บ๊ายบาย